ณทางฝั่งโลกต่างมิติที่หนึ่งเวลาตีสี่หลังจากโลกของเนปจูนระเบิด อาสึนะ ฝันร้ายถึงเรื่องของไซโตะที่ระเบิดไปพร้อมกับดาว มันเป็นฝันที่สมจริงมากๆจนทำให้เธออดเป็นห่วงไม่ได้เลย ไซโตะคุง จะปลอดภัยหรือเปล่านะ ทำไมเราถึงฝันแบบนั้นได้ ขอร้องล่ะอย่าเป็นอะไรเลยนะ โลกของเนปจูนปัจจุบันแล้ว ไม่เหลือสิ่งมีชีวิตแล้ว จอมมารหายไปไหนกันแน่ หรือว่ากำลังมุ่งหน้ามายังโลกเพื่อฆ่าอาสึนะตามที่บอกกันนะ อ้าว จบบทที่3 End of the World ขอแสดงความยินดีด้วย ตอนนี้คุณเล่นเกมภาคที่2ทั้งหมดเลยจบแล้ว เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร และชะตากรรมของจักรวาลจะเป็นเช่นไรต่อ ติดตามรอเล่นในภาคที่3กันได้เลย ขอขอบคุณทุกคน ที่มาเล่นเกมของผมด้วยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ใกล้จะถึงตอนจบแล้ว ผมตั้งใจจะทำให้ ตอนจบของเกมจบลงในแบบที่ทำให้คุณประทับใจแน่นอน รอเล่นกันได้เลย อย่าบอกนะว่า อย่าบอก โอ้ ผมตัด part ได้ห่วยแตกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอันหนึ่งนะ นี่มันเหนือความคาดหมายผมไปแล้วจริงๆนะเนี่ย นะ ถามว่าทำไมไม่มีเพลงนะครับ คือไอ้วิดีโอตรงเนี้ยมัน ไม่มีเพลงเพราะว่าเขาน่าจะเอาออกเพราะน่าจะติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ นะ ผมว่าผมปรับเสียงอยู่แหละไม่น่ามีอะไรหรอก นะ ก็คลิป <laughs> เดี๋ยวมีแค่นี้จริงเหรอ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจบ ผมขอแถมแป๊บ ผมขอแถมนิดนึง ตัวของ Angel Devil The Neptunia นะ ผมว่ามันมีปัญหาอยู่นะ ตรง <laughs> ยังจะไม้นี่อีก แต่คือมันเป็นเกมตลกชัดๆ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ แต่แบบ เฮ้ย นี่เกมตลกหรือเปล่าเนี่ยคุณ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากกับการ ดูอะไรอย่างนี้เนี่ย คือไม่ได้จะบอกว่าเกมคุณตลกนะ แต่แบบ วันนี้เนี่ย คือ ผมจริงจังกับมันไม่ได้อะรู้สึกว่ามันฮาแต่ตรงบทชิโด้อะเหมือนจะเอาพลังของชิโด้มาหมดเลย เพราะว่าอันนั้นคือผมไม่รู้จักสักอย่าง แล้วก็ไม่น่าจะรู้จักด้วย อย่างของไซโตะ อันนี้แก๊กสุดๆ ขนาดช่วงจริงจังสุดๆ อย่างอะไรวะ ตอนสู้กับจอมมารเนี่ยนะ สู้กับจอมมารยังเอาท่าไม้ตายสุดโหดของท่านผู้นั้นมาอีก คือแบบตึงไปหรือเปล่าครับไซโตะนะ ขอโทษนะครับ แต่ว่าอันนี้จริง ไปจริงๆแล้ว ขอบคุณครับ